ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นะ ดีมทีมไปไหนหมดแล้วล่ะ นะครับแล้ววันนี้รู้สึกมีคนหนึ่งเปลี่ยนตัวด้วยนะนะครับกองรวมกันตอนแรกนะครับเบื้องต้นสรุปโดนร่วมกันฉ้อโกงพรบคอมนะครับ ใช่ค่ะหารหมดเลย คืออย่างนี้ครับข้อหาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งก็คือว่านะครับอ่าฉ้อโกงประชาชนกับผิดพรบคอมพิวเตอร์ แจ้งนะครับ นะครับแต่ ยังไม่มีหลักฐาน ยังไม่มีหลักฐานนะครับยังไม่มีหลักฐานและผมเชื่อว่าถ้าข้อมูลแบบนี้ออกมาโอกาสที่นะครับอัยการจะไม่สั่งฟ้องเนี่ย น่าจะสูงมาก เพราะอะไรครับเพราะผมเชื่อ ว่าทนายความของนะบอสทั้งหลายต้องเอาข้อมูลเนี้ยไปยืนยัน ว่าวันนี้บริษัทไม่ได้ฉ้อโกงประชาชนแถมนะครับวันนี้จะดำเนินคดี กับแม่ทีม สองพัน ฝาคนเพราะแน่นอนครับมีคนไปร้อง หกพัน ฝาคนว่าโดนหลอกล่อโดนล่อลวงให้ซื้อสินค้าให้เอาสินค้าไปสต็อกเยอะแยะมากมาย นะครับคำถามคือ โดนบริษัทหลอกหรือโดนแม่ทีมหลอกหรือแม่ทีม รับนโยบายจากบริษัทมาทำตามนโยบายบริษัททุกอย่างทำตามขั้นตอนของบริษัททุกอย่างหรือแม่ทีมมาทำเอง มาหลอกเองมานี่เองอันนี้ก็ต้องพิสูจน์กัน นะครับแต่ที่แน่ๆ สองพัน กว่าคน คนเสียหายออกมา หกพัน ค่าทนายคนละเท่าไหร่คุณออกมามหาศาลนะครับขอให้ศาลยกฟ้องค่ะเป็นกำลังใจให้บอสทุกคนนะครับ นะครับผมบอกเลยครับว่างานนี้นะครับบอกได้เลยครับว่า อ่าเมื่อลมเปลี่ยนทิศ <laughs> ถูกต้องครับเมื่อลมเปลี่ยนทิศ แต่วันนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเห็นเห็นเรื่องไอ้นี่ป่ะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนที่โดนผลกระทบอีกคนนึงคืออะไรครับอันนี้ผมก็สงสารเลยครับคุณต้นหอม คุณต้นหอมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย อันนี้นะครับคุณต้นหอมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยคุณต้นหอมเปิดบริษัทเกี่ยวกับขายพวกนี้แล้วปิดมาห้าปีที่แล้วตอนนี้มีเหตุการณ์ขึ้นมีคนหนึ่งเอาไปบอกว่าต้องการตรวจสอบต้องการจะไอ้นี่แล้วไปออกในรายการดังรายการหนึ่งสุดท้ายตอนนี้คุณต้นหอมโดนปลด คือ ความผิดอะไรของคุณต้นหอมครับ เนี่ย อันเนี้ยคือสังคมตาหน้าสังคมตัดสิน ถูกต้องไหมแล้วไอ้คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ มันรับผิดชอบอะไรล่ะครับ มันรับผิดชอบยังไงบ้างครับวันนี้ผมบอกเลยครับถ้าผมเป็นคุณต้นหอมนะผมฟ้องดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายเลยครับ เพราะทำให้ตัวเองได้รับผลกระทบอะครับ คุณเป็นใครครับ คุณอยากนึกอยากเอาข้อมูลอะไรมาออกรายการคุณนึกอยากจะเอาข้อมูลอะไรมาพูดคุณนึกจะออกมาเอาข้อมูลอะไร แล้วคนที่ได้รับผลกระทบแล้วสุดท้ายเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยเขาไม่ได้ผิดเลยเรื่องเกิดเมื่อเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้ว แต่คุณมาออกรายการแล้วคุณมาออกสื่อแล้วคุณมาออกโอ้โหตีค้องร้องเปล่าแล้ว แล้วคุณก็บอกว่าคุณแค่ตรวจสอบคุณแค่ตั้งคำถาม นะดีแคร์ได้ก็จบไงมันจบไหมล่ะ วันนี้คุณต้นหอมดีแคร์ได้ทั้งหมดตอบได้ทั้งหมดอธิบายได้ทั้งหมดแต่ผลกระทบที่คุณต้นหอมได้รับตอนนี้ล่ะครับ โดนถอดจาก รายการอะ ถูกต้องหรือเปล่ามันแฟร์กับคุณต้นหอมไหมล่ะ มันก็ไม่ได้แฟร์เลย คนธรรมดาไม่มีชื่อเสียงกระทบต่างกันนะครับเสียหายต่างกันใช่ นะขนาดคดีแตงโมหน้าหงายมาแล้วอยู่ดีๆไปจับมือกับ ไอไอจับมือกับ สื่อสำคัญมาก แล้วก็เหมือนกับดิไอคอนตอนนี้นะครับศาลยังไม่ตัดสินอย่าว่าแต่ตัดสินเลยครับ สั่งฟ้องยังสั่งฟ้องไม่ได้แต่ดิไอคอนเลวไปแล้วดิไอคอนชั่วไปแล้ว บอสต่างๆชั่วเลวไปแล้ว ใช่ไหม ช่วงแรกที่สื่อออกมาไปประโคมดูเลยครับสื่อที่ช่วงแรกออกมา ประโคมข่าวทุกอย่างเลย ประโคมข่าวทุกอย่างเลยแล้วข่าวที่ประโคมคืออะไรครับลบลบลบบริษัทดิไอคอนชั่วบริษัทดิไอคอนเลวบริษัทดิไอคอนหลอกลวงบริษัทดิไอคอนฉ้อโกงทุกอย่างออกมาแบบนั้นหมดเลย ใช่หรือเปล่าออกมาเฮ้ยโกงนะครับเนี่ยผู้เสียหายออกมา แล้วที่ตอนนี้ไม่เห็นออกมาพูดล่ะ พอข้อมูลเริ่มเปิดมาเริ่มเปิดความจริงเริ่มปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆไม่เห็นมีใครออกมาพูดล่ะ นะครับตัดสินไปผิดแล้วต้องให้ชดใช้พวกทนายหิวแสงทั้งนั้นหาย สื่อบางสื่อไม่ดูแลนะครับจิกกันตลอดใช่เนี่ย แต่วันนี้ก็ยังยอมรับนะครับก็ยังยอมรับนะว่าโชคดีที่เราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลอยู่ในยุคของโลกออนไลน์ซึ่งแน่นอนครับสื่อก็มีอิทธิพลส่วนหนึ่งแต่นะครับก็มีประชาชนอย่างพวกเราเนี่ย ช่วยกัน พูดอีกแง่หนึ่งพูดอีกมุมหนึ่งพูดอีกประเด็นหนึ่งออกมาซึ่งผมก็เชื่อว่ามีหลายๆคนนะ สิ่งที่ผมเห็นนะเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ยอมรับนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าผม ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ ผมไม่รู้นะว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าอีตอนที่ผมยังไม่ออกมาพูดอ่ะนะ ก็ยังมีแต่คือไม่มีใครมากล้าสวนนะ ผมคิดว่าตอนที่ผมถ่าย TikTok อะไรเงี้ยอันนี้ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองก็ได้นะ อีตอนที่ผมอะยังไม่ออกมาสวนอะก็ไม่เห็นมีใครออกมาแต่พอผมเริ่มออกมาสวน พอผมเริ่มออกมาสวนก็จะมีคนนู้นโผล่ขึ้นมาคนนี้โผล่ขึ้นมาคนนู้นโผล่ขึ้นมาคนนี้โผล่ขึ้นมา แล้วผมก็สวนของผมอยู่อย่างเงี้ย นะครับสวนผมอยู่อย่างเงี้ย แต่ผมจะไม่ไปแบบผมจะไม่เข้าไปช่องอื่นนะสมมติช่องอื่นเขาด่าแล้วผมจะไม่ไปตอบโต้อะไรเงี้ยอันนี้จะไม่ใช่ผมผมก็จะอยู่ช่องผมพยายามพูดในช่องผมให้คนเข้ามาฟังแล้ววิเคราะห์กันเอาเองฟังแล้ววิเคราะห์กันเองฟังแล้ววิเคราะห์เอาเอง และผมก็คิดว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันถูกต้อง เพราะทุกคนมาฟังแล้วคิดกันเอาเอง และพยายามที่จะเอาข้อมูลออกมามันก็จึงทำให้วันนี้สังคมได้เห็นอะไรเพิ่มมากขึ้นได้มองอะไรเพิ่มมากขึ้น มีช่องฟ้าคามที่สวนนะครับใช่สวัสดีค่ะเยี่ยมมาก นะครับ อันเนี้ยนะครับมันก็ทำให้สังคมดีขึ้นและอะไรดีขึ้นอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ถ้าบริษัทมันทำไม่ดีจริงบริษัทมันโกงจริงมันชั่วมันเลวจริง ผมก็ไม่ปกป้องอยู่แล้วครับแต่ผมดูบริษัทดิไอคอนแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงไง คือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นทั้งหมดอะอย่างที่ผมบอกผมก็ย้ำว่าบริษัทดิไอคอนถ้าสำหรับผมผมจะติบริษัทดิไอคอนผมติประเด็นเดียวเลยก็คือบริษัทดิไอคอนปล่อยให้นะครับใครก็ได้เปิดอ่าเขาเปิดเปิด dealer สองแสนห้าหมื่น ได้ง่ายเกินไป นะครับได้ง่ายเกินไป เพราะอะไรรู้เปล่า มันจึงทำให้แม่ทีมเนี่ยมีช่องโหว่ในการที่จะไปหลอกให้คนซื้อสินค้าเยอะๆเพื่อตัวเองจะได้ เขาเรียกได้ค่าการตลาดหรือได้ผลตอบแทน นะครับจากการตลาดเยอะ อันเนี้ยผมยอมรับว่าตรงเนี้ยคือจุดอ่อนอันเนี้ยคือจุดบอด นะครับอันนี้คือจุดอ่อนอันนี้คือจุดบอดอันนี้ผมก็ต้องตำหนิ นะครับ ว่าดิไอคอนพลาดตรงนี้นะเราต้องคุยกันตรงๆว่าเฮ้ยพลาดตรงไหนไอ้นี่ตรงไหนคือไม่ใช่มาอวยทุกอย่างอะไรทุกอย่างคือผมก็จะบอกเฮ้ย ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ มันเป็นช่องโหว่ ที่ทำให้แม่ทีมอะ ไปหลอกคนนู้นคนนี้มา แม่ทีมสนใจแต่เพียงว่าทำยังไงก็ได้ให้คนซื้อสินค้า สองแสนห้าหมื่น เพื่อตัวเองจะได้ค่าการตลาดหรือได้ค่าบริหารทีม เยอะ